สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงหุ้น top pick ของเรานะครับก็คือตัวศรีตรังนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาก็ราคาหุ้นก็เริ่มทรงๆแล้วนะครับแล้วก็ปล่อยให้น้องเล็กอย่างตัว NER เนี่ยนะครับ perform ขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับบวกขึ้นมาเกือบ20
ค่ะ
กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับก็สาเหตุหนึ่งก็คงจะเป็นในฝั่งของตัวธุรกิจ ตัวยางล้อด้วยนะครับก็ผมอธิบายอย่างนี้นิดนึงครับเวลา พูดถึงตัวการกรีดยางมาเนี่ยนะครับก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตอนถุงมือยางมันไม่ค่อยป๊อปมากเนี่ยนะครับคนก็จะมักที่จะเอาไปใช้ในธุรกรรมของล้อยางรถยนต์เป็นส่วนใหญ่นะครับแต่พอปัจจุบันตอนนี้เนี่ย
ใช่
demand ส่วนใหญ่เนี่ยรวมถึงราคาเนี่ยมันถูกดูดไปทำในฝั่งของถุงมือยางเยอะนะครับมันก็เลยทำให้ตัว demand ของยางล้อรถยนต์เนี่ยราคามันก็ค่อยๆปรับตัวขึ้นมาจากภาวะ supply ที่มันเอาไปอยู่ในฝั่งของตัวถุงมือยางแต่ว่าถุงมือยางเนี่ยเราคงไม่ได้พูดถึงละเพราะเราพูดไปกันไป3เดือนที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะแล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงในฝั่งของตัวยางล้อซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าหุ้นที่มันได้ประโยชน์จากอุตสาหกรรมรถยนต์ตอนนี้มันก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะครับอย่างยอดขายรถยนต์ในยุโรปก็กลับมาเป็นบวกยอดขายรถยนต์ในจีนก็ค่อนข้างดียอดอุตสาหกรรมรถยนต์ในบ้านเราซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึงเนี่ยก็เติบโตขึ้นมาค่อนข้างดีด้วยนะครับวันนี้เราก็จะเลยมาพูดถึงตัวต้นน้ำของการทำอย่างตัวยางล้อรถยนต์นะครับอ่ะคุณหลิงเชิญเลยครับว่าเรามีมุมมองบวกต่อประเด็นนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะก็ฝั่งของเรียกว่ากลางน้ำถ้าต้นน้ำจะเป็นการปลูกยางพาราแล้วก็กรีดออกมาซึ่งทางศรีตรังเองอ่ะเขาก็มีส่วนไอ้ตัวที่ทำรายได้กับกำไรให้กับบริษัทเนี่ยก็คือมี2ส่วนก็คือส่วนของกลางน้ำกับปลายน้ำซึ่งปลายน้ำเราบอกแล้วว่าเป็นเรื่องของถุงมือยางที่เราพูดกันไปค่อนข้างเยอะแล้ว
อืม ครับ ครับ อ่า
รอบนี้ก็จะพูดถึงตัวส่วนของกลางน้ำ
ครับ
ส่วนของกลางน้ำเนี่ยธุรกิจส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยก็จะอยู่ในยางแท่งเป็นหลักที่ประมาณเกือบๆสัก
อืม
80%ของรายได้เลย
ครับ
แล้วก็ตัวที่เหลือก็คือจะเป็นยางแผ่นแล้วก็ตัวน้ำยางข้นซึ่งน้ำยางข้น
อืม อืม
ส่วนใหญ่ของธุรกิจเขาณตอนนี้เองก็คือฟีดให้กับบริษัทลูกแล้ว
ครับ
แต่ก่อนก็จะมีขายออกบริษัทนอกบ้าง
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เองถ้าเกิดดูอุตสาหกรรมรถยนต์ที่ฟื้นตัวขึ้นมันก็จะดีกับยางแท่งกับยางแผ่น
อืมซึ่งยางแผ่นเนี่ยตอนนี้มัน40กว่าใช่ไหมครับ 4
ซึ่ง ยางแผ่นใช่แพงขึ้นค่อนข้างเยอะ
ผู้บริหารเนี่ย คืออันนี้ต้องบอกว่าขออนุญาตไม่เอ่ยแล้วกันคือผู้บริหารท่านหนึ่งเนี่ยมีการไปประชุมอ่ะเขาเอ่ยขึ้นมาว่าเขามองว่าปีหน้าเนี่ยเห็นเลข 60นะ
ค่ะ อืม
ผมแบบเอาอย่างนั้นเลยเหรอผมก็บอกว่าโอ้โหถ้าอย่างนั้นก็คือก็ไม่แปลกที่หุ้นตัวหนึ่งมันจะเด้งขึ้นมาค่อนข้างแรงนะแต่ว่านี่ก็คือเป็นมุมมองของผู้บริหารท่านหนึ่ง
อืม อืม
นะครับเรามองยังไงบ้างครับเรามองว่ามันมีโอกาสไหมถ้ามันมีโอกาสเนี่ยศรีตรังมันจะได้ประโยชน์บ้างไหมครับ
ค่ะ ค่ะก็มีโอกาสเพราะว่า2ตัวนี้ค่อนข้างล้อกันก็คือตัวหนึ่งขึ้นอีกตัวหนึ่งมักจะขึ้นด้วยเพราะว่าในยางในล้อรถยนต์1ล้อเนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่ยางแท่งอย่างเดียวมันมีบางส่วนที่ไปทำยางแผ่นใช้ยางแผ่นในการไปทำด้วย
อืม ครับ อืม ถูก อืม
แต่จริงๆเทรนด์สำหรับศรีตรังเนี่ยเขาเห็นว่าบริษัทเนี่ยส่วนใหญ่ล้อรถยนต์จะมักจะซื้อเป็นยางแท่งแทนแหละเพราะก็เอาไปทำเข้าเครื่องของตัวบริษัทล้อรถยนต์เอง
ครับ ถูกต้อง
เป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นตัวราคาที่เราดูสำหรับราคาขายยางแท่งเนี่ยตัวที่เราใช้ก็คือตัวไซคอม
อืม ก็คือกราฟนี้
TSR 20ไอ้เลข 20 ข้างหลังเนี่ยก็คือบ่งบอกชนิดของตัวยางแท่งว่ามันเป็นชนิดไหนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในช่วงปลายๆเนี่ยเรียกว่าตอนช่วงที่ผ่านมาราคาขึ้นตลอดล่าสุดเช้านี้เราก็เพิ่งดูมาเรียกว่าเบรกตรงนี้ไปแล้ว
ครับ อืม ใช่ผมกำลังจะบอกเนี่ยอันนี้คือถ้าผมกดดูก่อนมาเนี่ยในบูมเบิร์กเนี่ยเบรกตรงนี้ไปแล้วด้วย
เบรกตรง <laughs> ค่ะ
นะครับขึ้นมาแล้วอันนี้มันไม่ได้อัปเดตอันนี้คือสามช่วงวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับซึ่งวันนี้เบรกไปแล้ว
ค่ะ ค่ะใช่ช่วงนี้ <laughs> ใช่
อ่า
ช่วงที่ผ่านมาก็ปรับตัวขึ้นต่อ
ครับ
ซึ่งการที่ยางเป็นขาขึ้นจริงๆเรียกว่ามีทั้งผลดีและผลเสีย
ถูกต้อง
ผลเสียเลยก่อนก็คือเรื่องของต้นทุนก็จะขึ้นด้วย
ถูกครับ
อย่างเมื่อกี้นี้
อืม
กราฟข้างบนเนี่ยเราเก็บตัวเลขมาให้จากการยางไทยแล้วก็ทางสมาคมยางพารา
ครับ
จะเห็นว่าเนี่ยทั้ง3ตัวก็คือตัวฟิลเลเทคเส้นสีเขียวก็คือตัวของน้ำยางที่เขาซื้อมาจากชาวสวน
อืม ครับ
แล้วก็ตัวเส้นสีส้มคือคับล้ำยางก้อนถ้วยที่เอามาผลิตเป็นยางแท่งอีกทีนึง
อืม ครับ
แล้วก็ ISS 3 ก็คือยางแผ่นที่รับซื้อมาจากตัวของชาวสวนด้วยเหมือนกัน
อืม อืม
ก็คือศรีตรังเองเขาไม่ได้ผลิตยางแผ่นเองแหละ
ครับ
ก็ไปซื้อยางแผ่นจากชาวสวนแล้วมาลมควันแล้วก็ทำขั้นตอนอะไรอีกนิดๆหน่อยๆ
อ่า
จะเห็นเลยว่าช่วงหลังๆเนี่ยราคาต้นทุนก็ปรับตัวขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
มาแล้วถูกต้อง
แต่ในขาที่มันเป็นแบบนี้
ขาบวก
ขาบวกก็คือพอต้นทุนราคาขายเพิ่มขึ้นต้นทุนขึ้นราคาขายการที่จะขึ้นเนี่ยมันมีแนวโน้มขึ้นมากกว่าที่ต้นทุนขึ้นเพราะว่า
อืม ครับ
ทางลูกค้าของทางศรีตรังหรือลูกค้าของหลายๆบริษัทรถยนต์เนี่ย
อืม
ก็คือเขาก็จะเห็นว่าราคายางเป็นขาขึ้น
ครับ
บริษัทก็จะมีวิธีการต่อรองในการขายว่าเนี่ยถ้าเกิดไม่ซื้อณวันนี้
อืม
แล้วต่อไปราคามันจะแพงขึ้นอีกนะการซื้อของลูกค้ามันจะเร็วขึ้น
อืม
แล้วก็การบวกพรีเมียมจะบวกได้มากขึ้นคือไม่ว่าจะชาร์จบวกไปเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
บริษัทที่เป็นลูกค้าเขามักจะซื้อณตอนนี้มากกว่าที่จะรอให้มันขึ้นไปอีก
ถูก แล้วตอนนี้ purchasing power เขาค่อนข้างเยอะด้วย
ใช่ใช่เพราะว่าลูกบริษัทเรียกว่าทำยางในกลางน้ำเนี่ยล้มไปหลายบริษัทที่เรา
นะครับ อืมถูก
บอกไปช่วงต้นๆด้วย
คือแบบผิด cycle ไปนิดนึงอ่ะเกือบจะ
<laughs> เกือบจะได้แหละ
คือบางบริษัทที่ล้มไปเมื่อปลายปีที่แล้วนี่คือเสียดายมากเลยนะเพราะไม่อย่างนั้นปีนี้นี่คือแบบ
เออใช่
super enjoy เลยอะนะครับ
กลับมาขึ้นแล้วค่ะ
แต่บางบริษัทที่ยังอยู่ในตลาดที่ยังผ่านปีนี้มาได้ก็คืออ่ะโอเคก็คือแบบโชคดีแล้วก็ enjoy ไปนะครับอ่ะ
ใช่ใช่
ลงมาถึงผลประกอบการบ้างในช่วงไตรมาส3ไตรมาส4ครับคุณหลิงอ่ะเราไม่ได้พูดถึงศรีตรังโกลฟนะเพราะศรีตรังโกลฟเนี่ยคนพอเห็นภาพอยู่แล้วนะครับลิงก์ขึ้นมาที่ตัวศรีตรังเลยครับ
ค่ะ ค่ะก็ทางศรีตรังกรุ๊ปเนี่ยก็คือเข้ามาที่ศรีตรังก็แบบที่เราเคยบอกไปแล้วก็เดี๋ยวมันต้องบวกในส่วนของธุรกิจกลางน้ำด้วยซึ่งธุรกิจกลางน้ำอย่างที่บอกว่าราคาปรับขึ้นต้นทุนปรับขึ้นด้วยแต่สิ่งที่มันจะเห็นระยะใกล้ก่อนคือต้นทุนขึ้นก่อน
อ่า ครับ อืม ครับ
เขาใช้ถัวเฉลี่ยก็คือตัวต้นทุนที่มันปรับขึ้นเนี่ยมันก็จะเห็นในไตรมาส3เลย
อ่า
แต่ราคาขายเนี่ยมันจะไปสะท้อนในไตรมาส4 มากกว่า
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นตอน quarter 3งบ quarter 3ของ STA ในส่วนของกลางน้ำอาจจะไม่ได้สวยงามแต่ว่าเราก็จะไม่ได้เห็น loss แบบแรงๆเหมือนที่ผ่านมาเพราะว่า
ใช่คือมัน drag เลยแหละเมื่อก่อนนะตอนนี้คืออย่างน้อยคือบวกแหละแต่ถ้าสมมติจะบวกแบบเยอะๆเนี่ยไปดูในไตรมาส4แต่ผมว่าคนเนี่ยเริ่มเห็นตั้งแต่เดือนตุลาแล้วช่วงเนี้ยว่าแบบไตรมาส4ทรงแบบเนี้ยมาละ
<laughs> ใช่ ใช่ ไตรมาส 4จะเห็นทั้งสองอย่างเลย เห็นทั้ง volume ที่มาแรงขึ้นมากๆ แล้วก็ตัวราคาที่จะปรับตัวต่อชิ้นที่จะขายต่อกิโลกรัมที่จะขายเนี่ยต้องขายได้ดีมาก
อืม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นงบกลางน้ำในไตรมาส 4จะค่อนข้างดีมาก ส่วนตัวถุงมือเนี่ยมันดีตั้งแต่
อืม
3 และ 4 แล้ว เพราะฉะนั้นรวมเข้าไปโดยรวมของตัว ST เองในไตรมาส 3เนี่ยเราประเมินไว้เบื้องต้นเนี่ยน่าจะประมาณหลัก 2,000 ล้าน
อืม
ที่จะได้เห็น
อื
แล้วก็ 4 น่าจะดีขึ้นไปอีก
ม โอเคนะครับแล้วก็ในฝั่งของตัวเทคนิคนะครับพี่เปรมก็ฝากมานะครับว่าตอนนี้ราคาหุ้นศรีตรังก็เลี้ยงอยู่นะครับคือยังไม่ได้แบบเบรกขึ้นมานะครับซึ่งล่าสุดจริงๆเนี่ยมันก็ดูบริเวณตรงนี้แหละนะครับ31.50 บาท 32.50 บาทเนี่ยนะครับว่าถ้าเป็นเบรกเนี่ย channel มันก็จะในฝั่งของตัวเทคนิคเนี่ยนะครับทางพี่เปรมก็แนะนำว่าให้สามารถ follow buy ได้ในตัวนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือน้องเล็กอย่างตัว NER เนี่ยไปแรงจริงเลยเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นกราฟแล้วผมแบบโอ้โห
อ๋อ
นะครับ
ไอของ NER นี้ส่วนหนึ่งที่เราเห็นมาคือปริมาณการขายยางแผ่นของเขาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ถูกเนี่ย เปิดให้เห็นภาพนะแล้ววันนี้เนอร์ก็อาจจะ น่าจะไปคู่กันนะครับก็เนี่ยจริงๆคือกำลังจะเบรกแล้วแหละแต่ว่ามันก็เมื่อวานนี้ก็ปรับตัวขึ้นมาก็นั่งแรงและเร็วนะจาก4บาทขึ้นมา4บาท40อะนะครับวันนี้เราก็เลยคิดว่ามาดูอย่างตัว
อืม
ศรีตรังนะครับซึ่งยังไม่ได้เบรกนะแต่ถ้าดูจากทรงนะครับนะแล้วหูลงมานะนี่คือผมดูแบบคร่าวๆนะคล้ายๆกับเหมือนตอนนี้ที่เบรกแล้วก็ย่อลงมาก่อนนะก็เดี๋ยวลองดูว่าจะกราฟจะคล้ายๆกันแล้วก็ sentiment จะคล้ายๆกันหรือเปล่านะครับนั่นก็คือ หุ้นแนะนำของเราในตัวแรกก็คือตัวศรีตรังนะครับวันนี้ขอบคุณทางหลิงมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ